สวัสดีครับ พบกับ kakasoccer รีวิวนะครับรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าของเพื่อนๆในตอนนี้นะครับเป็นรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Adidas ที่ทำการเปิดตัวมาในช่วงก่อนการแข่งขันยูโร 2016 นะครับนั่นก็คือตัว Adidas X 16.1 นะครับตอนนี้ทาง kakasoccer ได้นำสินค้างาน Top Miller นะครับมา วางจำหน่ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกับรองเท้าคู่นี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับการออกแบบมาใหม่จาก Adidas บ้างใน kakasoccer รีวิวคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่การดีไซน์ของ Adidas X16.1 นะครับแตกต่างไปจากตัว 15.1 ยังไงนะครับก็คือตัว Adidas ตัว 16.1 ตัวใหม่เนี่ยนะครับจะให้การออกแบบที่ถ้าดูแล้วนะครับมันจะเป็นรองเท้าที่อยู่ในทรงของรองเท้าสายสปีดเนี่ยมากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตัว 15.1 ออกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าทาง Adidas เนี่ยไม่มีรองเท้าในสายสปีดที่จะไปแข่งกับคู่แข่งรายใหญ่ๆ อย่าง Nike ที่มีรองเท้า Mercurial นะครับเป็นรองเท้าสายสปีดหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัว Adidas X15 ตัวเก่าเนี่ย นะครับทำการออกแบบมาโดยที่ไม่ เหมือนรองเท้าสายสปีดเลยนะครับเป็นออกแนวกึ่งสปีดกึ่ง control ประมาณนั้นนะครับทำให้เลย ไม่มีคู่แข่ง นะครับของ Nike ไปเลย Adidas เลยทำการออกแบบตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเป็น 16.1 แบบนี้เลยนะฮะโดยที่ทาง Adidas นะครับเปิดตัวมาด้วยโทนสีเป็นสีตัวสีเงินนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับในการแข่งขันยูโร 2016 นะครับเราก็จะเห็นนักฟุตบอลเนี่ย ทำการอุ่นเครื่องแล้วก็ใส่รองเท้าสีนี้กันเยอะ หลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะพรีเซนเตอร์หลักของ Adidas นะครับทีนี้เราไปดูกันถึง Upper ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับสังเกตเห็นเป็นแบบนี้นะฮะ Upper ครับแล้วก็ตัวหุ้มข้อนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเดิมนะครับที่ยังมีอยู่นั่นก็คือตัว Tech Fit ครับนะฮะตัว Tech Fit ก็คือตัวตรงนี้ฮะที่เป็นหุ้มข้อแล้วก็ยืดหยุ่นกระชับกับรูปเท้าทีนี้มันจะแตกต่างกับตัว 15.1 ตรงที่ว่าในตัว 16 นะครับตัวนี้ เขาใส่ Tech Fit มาแบบนี้ฮะเขาใส่มาจนเนี่ยครับ มันครอบคลุมถึงด้านในเลยนะฮะก็คือตัวเนี้ย มันครอบคลุมไปทั้งตัวรองเท้าเลยทำให้กระชับเท้าทั้งคู่นะครับถ้าเป็นตัว 15 เนี่ย ตัวหุ้มข้อเนี่ยมันจะอยู่แค่ หุ้มข้อตรงนี้เท่านั้นเองนะฮะบริเวณข้อเท้าตรงนี้นะครับแต่ว่าตัว 16 ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นตัว Tech Fit เนี่ย ทั้งคู่เลยครับ นะฮะทำให้เวลาเราสวมใส่เนี่ยโหมัน ด้านในเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีความฝืดของตัวเทคโนโลยีที่ด้านในเนี่ยเขาจะให้มาเป็นลักษณะคล้ายๆกับกำมะหยี่นะฮะตรงนี้ครับ ด้านในทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะดูดเท้าแล้วก็ช่วยไม่ให้มีอาการลื่นไถลของตัวรองเท้าเนี่ย นะครับในรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาแก้ปัญหาได้ดีจริงๆจากตัว 15 นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นแตกต่างเลยก็คือตัวป้องกันบริเวณเอ็นร้อยหวายตรงนี้ฮะ มันจะมีความสูงขึ้นมามากกว่าตัว 15 นะครับแล้วก็หุ้มข้อเนี่ยจะทำสูงขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะฮะ แบบนี้ก็ช่วยป้องกันได้ดีบริเวณเอ็นร้อยหวายนี้เลยนะครับ จุดต่อไปนะครับก็คือ upper ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ตัวนี้มันจะแบ่งเป็น2ชั้นคือด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัว Tech Fit นะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นหนังสังเคราะห์ชนิดพิเศษนะครับ ออกเป็นไนลอนเทคโนโลยีนะครับตัวนี้มันจะเนี่ยครับให้ความมันวาวแบบนี้นะฮะแล้วก็มีความบางนะครับบางที่ เปรียบเสมือนเป็นเนื้อเดียวกับตัว Tech Fit ที่รองอยู่ด้านในนะฮะเนี่ยฮะรอยต่อมันจะเป็นอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ วัสดุด้านนอกติดกับตัว Tech Fit ด้านในนะฮะ เนี่ยครับ นะฮะมันบางนิดเดียวเองครับทำให้เวลาเราสวมใส่รองเท้าคู่นี้ก็ลักษณะคล้ายๆใส่ตัวประเภทตัวถักของพามนิดนะฮะ นะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นสารเคลือบที่ หนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำลวดลายมาที่ช่วยเพิ่ม ศักยภาพในการ control ลูกฟุตบอลมาให้แบบนี้ครับเห็นเป็นลายๆนะฮะ ลายๆแบบนี้ถ้าเป็นตัว สีเงินเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านในนะครับเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัว X แบบนี้นะฮะ นูนขึ้นมาชัดเจนนะครับแล้วก็ Tech Fit ด้านหลังนะครับพอข้างเท้าด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นเป็น โลโก้ของ Adidas อยู่เด่นๆแบบนี้เลยนะฮะโลโก้ของ Adidas อยู่ด้านนอกแบบนี้อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือบริเวณตรงเกราะป้องกันส้นเท้านะฮะนี่ครับถ้าเป็นตัว 15 เนี่ยเกราะป้องกันส้นเท้าจะอยู่ในรองเท้าครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย จะคล้ายกับ F50 นะฮะนะครับ นี่ครับมีเกราะออกมาด้านนอกแบบนี้แล้วก็ช่วยห่อหุ้มแล้วก็จับบริเวณส้นเท้าของเรานะครับไม่ให้ลื่นไถลออกจากตัวรองเท้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับคือ รองเท้าสายสปีดเนี่ยถ้ามีเกราะป้องกันส้นเท้าด้านนอกแบบนี้มันจะช่วยให้ความกระชับบริเวณส้นเท้าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บริเวณหน้าเท้านะครับเราก็จะเห็น การร้อยเชือกมาแบบนี้นะครับเราจะเห็นมีรู ไม่ใช่เป็นรูนะครับก็จะเป็นสายขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับช่วยให้เวลาเราสวมใส่แล้วก็มัดเชือกได้กระชับมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปก็คือตัว 16.1 มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ บ้านเราเรียกว่าตัวไร้เชือกนะฮะ ก็จะเป็นในโทนสีนี้แต่ว่าจะไม่มีเชือกนะครับ ซึ่งตัวนั้นเองเนี่ยมันจะมีเชือกที่คอยรัดอยู่บริเวณข้อเท้าตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เชือกอยู่ด้านในนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีเชือกอยู่ด้านนอกนะครับ ก็คล้ายๆกับในรุ่นของ ACE Pure Control นะครับ ซึ่งถ้าเป็น 16 Plus ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัว Adidas X16 Plus นั่นเองที่จะไม่มีเชือกนะฮะ บริเวณต่อไปที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือพื้นรองเท้านะครับ โอ้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะ เราก็จะเห็นสังเกตเนี่ยพื้นของรองเท้าสายสปีดของ Adidas แน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเขากลับมาใช้ชุดพื้นที่เป็นชุดพื้นSprint Frame นะครับผมนี่ฮะก็จะมี นี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยครับ ชุดพื้นตัวนี้นะครับก็ถูกใช้มาในรุ่นของ F50 นะครับทำให้รองเท้าตัว F50 เนี่ยเป็นรองเท้าสายสปีดที่ขายดิบขายดี มากที่สุดของ Adidas มาก่อนเลยนะฮะแล้วก็ รองเท้าพื้นรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยหลายๆคนที่เคยใส่อยู่ F50 เนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วว่าเป็นรองเท้าที่ช่วยเพิ่มแรงสปีดนะครับแรงสปรินต์นะครับ นะฮะมันจะมีแรงดีดของตัวรองเท้าเองจากแกนกลางตรงนี้ฮะนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจะช่วยเพิ่มแรงสปรินต์ของตัวรองเท้านะครับตัว Sprint Frame เนี่ยทำให้นักเตะเนี่ยก็ออกตัวได้รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ปุ่มที่ได้รับการออกแบบมาใหม่นะครับมีทั้งหมด11ปุ่มนะครับก็คือครึ่งหน้ามีอยู่7แล้วก็ครึ่งหลังมีอยู่4นะครับการวางปุ่มเนี่ยจะลักษณะปุ่มจะเป็น ปุ่มกลมนะครับทรงหยดน้ำแล้วกันแล้วก็มี ลวดลายแปลกๆบริเวณกลางเท้าแบบนี้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ดูสวยงามทีเดียวสำหรับตัวโทนสีดำตัวนี้นะครับซึ่งเปิดตัวเนี่ยเป็นตัวสีเงินแต่ว่าพอมีตัวสีดำมาเนี่ยโอ้โห พี่ค่อนข้างชอบสีที่เขา วางมานะครับก็น่าจะเป็นสีต่อๆไปในการออกสีของตัว Adidas X 16.1 ตัวนี้มานะครับ นะฮะโทนสีแบบนี้เลยนะครับดูค่อนข้างสวยงามมากทีเดียวนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับรองเท้ารุ่นใหม่นะครับ Adidas X 16.1 นี้นะครับ ผมเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่น่าทดลองไปสวมใส่นะครับเพราะว่าเป็นการกลับไปออกแบบให้รองเท้าสายสปีดอย่างเต็มตัวนะฮะโดยที่เสริมเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาอย่างบริเวณ Tech Fit หุ้มข้อตรงนี้นะครับแล้วก็ การ ออกแบบ กับวัสดุสังเคราะห์แบบใหม่ของ Adidas นะฮะ นี่ครับผสมผสานกับพื้นรองเท้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดมานั่นก็คือตัว Sprint Frame นะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้าสายสปีดมากกว่าตัว 15.1 นะครับ นี่ครับใครที่ดูทรงนะฮะ คือทรงเนี่ยโอ้โหมัน F50 ชัดๆเลยนะครับก็คือถ้า มันดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเป็นตัว F50 เนี่ยมันจะใช้วัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์ทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว 16 เนี่ย มันมีเทคโนโลยีตรงนี้ฮะ Tech Fit ทำให้มันสามารถยืดกระชับตามหน้าเท้าได้ดังนั้นนะครับรองเท้าตัว 16.1 เนี่ยคนที่หน้าเท้ากว้างใส่เข้าไปเนี่ยโห มันยืดขยายตามรูปเท้าเลยลักษณะเรา เหมือนกับว่าใส่เสื้อแบบ body fit นะครับด้านในนะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะเหมือนเสื้อ body fit นะครับ พอสวมเข้าไปแล้วมันก็จะ โอบอุ้มเท้าแล้วก็ขยายตามรูปเท้าของเราเท้ากว้างใส่ได้เลยครับตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากลองใส่รองเท้าสายสปีดที่เป็นหน้าเท้ากว้างนะครับก็มีให้เลือกกันไม่กี่รุ่นนะครับตัวนี้ทาง Adidas เนี่ยออกแบบเทคโนโลยีมา ทำให้คนหน้าเท้ากว้างเนี่ยสามารถสวมใส่รองเท้าสายสปีดได้แล้วนะครับ ซึ่งงานของ kakasoccer ที่ เอามาวางจำหน่ายนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นงาน Top Mirror นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการอบกาวมานะครับเราต้องสั่งอบกาวนะครับมันถึงจะทนทานนะครับถ้าเป็นพวกงาน เกรด A หรือว่าเกรดอื่นๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการปะประกบพื้นมาอย่างเดียวนะครับ มันก็จะทำให้ บริเวณพื้นกับ upper เนี่ย ไม่ค่อยสนิทแล้วก็ชำรุดได้ง่ายเปิดได้ง่ายประมาณนั้นนะฮะ ก็รอแต่ว่างานของ Top Mirror จริงๆมันจะ มาช้ากว่างานเกรด A นิดหน่อยนะครับประมาณ1สัปดาห์เพราะว่าพอผลิตเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ต้องสั่งให้ทางโรงงานนะครับเขาเอาไปอบกาวอีกทีหนึ่งมันก็จะเลยทำให้สีที่ออกมาเนี่ยทาง kakasoccer ที่วางจำหน่ายเนี่ยสีจะช้ากว่าที่งานก๊อปเกรด A วางจำหน่ายทั่วไปอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้งานดีๆก็ อาจจะต้องรอกันนิดนึงช้ากว่าไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ยังไงขอฝาก รองเท้ารุ่นใหม่คู่นี้ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากรู้ว่าการออกแบบใหม่ทั้งหมดของ Adidas เป็นยังไงก็ลองซื้องานของ kakasoccer ไป ลองสวมใส่ดูก่อนนะครับแล้วก็ถูกใจยังไงเนี่ยเก็บเงินซื้อของแท้ X16.1 ของ Adidas กันด้วยนะครับ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็รอการรีวิวรองเท้ารุ่นใหม่ ใน คู่อื่นรุ่นอื่นๆกันต่อนะครับวันนี้สวัสดีครับ